เซียนอมตะ สองพันห้าร้อย ปี บทที่ เก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด แดนปีศาจ ฆ่า ซูเย่เหวี่ยงกระบี่ของเขาเพื่อฆ่าโดยปราศจากความปราณีแม้แต่น้อย ทุกครั้งที่ตวัดกระบี่ลำแสงจะระเบิดออกมาและมนุษย์กิ้งก่าทั้งหมดที่ถูกลำแสงจะกลายเป็นเถ้าถ่าน ทิศทางที่กระบี่ฟันไปถึงศัตรูไม่สามารถต้านทานได้ จำนวนมนุษย์กิ้งก่าที่หนาแน่นลดลงด้วยความเร็วที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าจากการจู่โจมอย่างบ้าคลั่งของซูเย่ ในท้ายที่สุดไม่มีมนุษย์กิ้งก่าหลงเหลืออยู่อีก ถูกฆ่าแล้วทั้งหมด เมื่อฆ่าพวกมนุษย์กิ้งก่าทั้งหมดซูเย่เงยหน้าขึ้นและมองออกไปไกลเบื้องหน้าคือพรมแดนระหว่างโลกภายในกับโลกภายนอก เขาอยากรู้มากว่าพรมแดนแบ่งโลกภายในและโลกภายนอกในความทรงจำของปีศาจความฝันจะเป็นอย่างไรมันยังไม่ถูกแบ่งแยกด้วยยอดฝีมือสมัยโบราณหรือถูกแบ่งแยกมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ในไม่ช้าซูเย่ก็ได้เห็นมัน หืม ฉากตรงหน้าทำให้เขาขมวดคิ้วเล็กน้อยแต่หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งเขาก็พบว่ามันสมจริงมาก แทนที่จะเห็นโลกภายในที่เชื่อมต่อกับโลกภายนอกซูเย่กลับเห็นภูเขาต้นกำเนิดซึ่งเป็นภูเขาต้นกำเนิดที่ดูแตกต่างจากโลกภายนอกอย่างสิ้นเชิง ยิ่งกว่านั้นมันไม่มีทางเข้าซึ่งเป็นช่องมิติบนภูเขาต้นกำเนิด กล่าวคือภูเขาต้นกำเนิดนี้ยังอยู่ภายใต้การผนึก เมื่อปีศาจความฝันมายังโลกและเข้าสู่ดินแดนภูผามหานทีโลกภายในก็ถูกผนึกแล้วไม่เช่นนั้นด้วยความแข็งแกร่งของมัน มันจะอยู่รอดจากเงื้อมือของยอดปรมาจารย์ในสมัยโบราณได้อย่างไร พื้นที่แห่งจิตสำนึกจะกังวลไปทำไม เสียงกระซิบหนึ่งดังขึ้น ซูเย่รีบวิ่งขึ้นไปบนภูเขาต้นกำเนิดทันที แล้วตบฝ่ามือลงไปบนภูเขาโดยตรง ในขณะที่ฝ่ามือตกลงไปภูเขาต้นกำเนิดก็แตกออกเป็นสองซีกราวกับถูกแรงกระแทกมหาศาล ช่องว่างมิติที่ถูกผนึกอยู่ซึ่งเหมือนกับของโลกภายนอกปรากฏขึ้นตรงหน้าซูเย่และซูเย่เดินผ่านเข้าไปโดยตรง ต่างจากที่ซูเย่ประสบในโลกภายนอกช่องทางนี้ไม่ได้ปรากฏจริงๆเขารู้สึกเพียงว่าดวงตามืดมนแล้วก็สว่างขึ้น จากนั้นก็ไปปรากฏในโลกภายใน ทิวทัศน์ในโลกภายในไม่ต่างจากในความเป็นจริงมากนักและภูมิประเทศก็ไม่เปลี่ยนแปลง พลังจิตเคลื่อนไปตรวจสอบ มีคนงั้นเหรอ แววตาของซูเย่เป็นประกาย เขาตรวจพบได้อย่างชัดเจนว่าสถานที่ที่ชนเผ่าโบราณตั้งอยู่มีไอพลังปราณที่ชัดเจนมากอยู่ ยิ่งไปกว่านั้นมันแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากไอปราณของชนเผ่าโบราณเหล่านั้น ซูเย่รีบวิ่งเข้าไปทันทีโดยไม่มีความลังเลใจ เมื่อฉันมาถึงที่ตั้งของชนเผ่าโบราณที่หลงเหลืออยู่มันเป็นเพียงชนเผ่าเล็กๆไม่มีกำแพงเมืองหยกปราณใดๆและมีชนเผ่าโบราณอยู่ไม่มากนัก แต่เป็นหมู่บ้านที่ดูมีความดั้งเดิมมาก แม้ว่าหมู่บ้านจะเล็กแต่ก็มีคนคอยรักษาการอยู่ ซูเย่ลองไปยังบ้านเล็กๆหลังหนึ่ง ที่แปลกคือคนที่นี่แตกต่างจากสัตว์ประหลาดที่ซูเย่เคยพบมาก่อนคนเหล่านี้ไม่ได้แสดงความเป็นศัตรูต่อซูเย่แต่ตอนที่พวกเขาเห็นซูเย่ก็รู้สึกเหมือนเรื่องปกติ จากนั้นซูเย่ก็เห็นร่างหนึ่งในใจกลางฝูงชน เขามองเห็นหน้าอีกฝ่ายได้ไม่ชัดนัก ร่างนั้นนั่งอยู่บนหญ้าสารกำลังรักษาคนที่ต่อแถวรออยู่ในห้อง แพทย์แผนจีน ซูเย่รู้สึกประหลาดใจ คิดไม่ถึงว่าในพื้นที่จิตสำนึกของปีศาจความฝันจะสามารถพบกับแพทย์แผนจีนตั้งแต่สมัยโบราณ ด้วยความอยากรู้ซูเย่ยืนดูอย่างระมัดระวัง แพทย์แผนจีนที่ไม่สามารถเห็นใบหน้าของเขาได้ชัดเจนราวกับเหลือบมองมาทางซูเย่แล้วจึงทำการรักษาต่อไป มองดูอยู่พักหนึ่งใบหน้าของซูเย่แสดงอาการตกใจอย่างควบคุมไม่ได้ สิ่งที่เขาเห็นไม่ใช่แพทย์แผนโบราณแต่เป็นหมอผี ไม่มีสมุนไพรใดๆไม่มีการฝังเข็ม หมอคนนี้ที่เขามองไม่เห็นหน้ากำลังใช้คาถาและสัญลักษณ์มือเพื่อรักษาผู้คน ที่สำคัญคือเขารักษาผู้ป่วยทุกคนหายอย่างแท้จริง นอกจากจะตกใจแล้วซูเย่เริ่มจดจ่อกับการสังเกตและศึกษาเขาบันทึกทุกขั้นตอนและทุกคาถาที่หมอคนนั้นใช้และยังเก็บภาพทั้งหมดที่เขาเห็นเป็นวิดีโอบันทึกไว้ในพระราชวังความทรงจำของเขา เพื่อความสะดวกในการตรวจสอบในอนาคต ไม่รู้ว่าเขาดูมันนานแค่ไหนแต่ใจของซูเย่เริ่มตื่นตะลึงมากขึ้นเรื่อยๆหมอเทวดา ผู้ชายคนนี้เป็นหมอเทวดาอย่างแน่นอน เมื่อดูจากวิธีการรักษาและการควบคุมแต่ละสภาวะแล้วคนที่มองไม่เห็นหน้าคนนั้นคือหมอเทวดา ทว่าในตอนที่ซูเย่กำลังมองอยู่นั้นอยู่ๆก็รู้สึกไม่ดี เมื่อรู้สึกแบบนั้นซูเย่ดึงความสนใจของเขาออกจากการสังเกตแล้วเงยหน้าขึ้นมอง พบว่าผู้คนนับไม่ถ้วนมารวมตัวกันอย่างหนาแน่น ต่างจากตอนที่เขามาครั้งแรกคนเหล่านี้อยู่เกือบเต็มห้องทั้งห้องและดูไม่ชอบซูเย่เลยพวกเขาจ้องมาที่ซูเย่ด้วยสีหน้ามืดมนเห็นได้ชัดว่าเป็นความเกลียดชัง แย่แล้ว หัวใจของซูเย่สั่นไหว เขารู้ว่าสิ่งที่เขาเห็นตอนที่เขาเพิ่งเข้ามาคือความทรงจำของปีศาจความฝันแต่สิ่งที่เขาเห็นตอนนี้คือผลของพลังจิตแห่งปีศาจความฝัน คนเหล่านี้ก็เป็นชาวจีนในสมัยโบราณเช่นกันแต่พวกเขาเป็นเพียงภาพหลอนที่ปีศาจความฝันสร้างขึ้นโดยใช้พลังจิตอันทรงพลังของมันสร้างขึ้นมา ข้า จู่ๆก็มีเสียงตะโกนดังขึ้น ซูเย่ที่เมื่อครู่หนึ่งยังศึกษาเกี่ยวกับการรักษาของหมอผีอยู่ในบ้านวินาทีถัดมาเขาก็ปรากฏตัวขึ้นบนทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ไร้ขอบเขตนอกจากผู้คนนับสิบที่อยู่รายล้อมเขาพื้นดินและท้องฟ้าที่อยู่ห่างไกลออกไปก็ยังมีคนจำนวนมาก คนเหล่านี้มีติดอาวุธครบมือและพวกเขาจู่โจมซูเย่อย่างเต็มอัตรา เมื่อเห็นดังนั้นซูเย่ก็ไม่ลังเลและเริ่มปะทะกับภาพลวงตาเหล่านี้ทันทีโดยไม่ไว้ไมตรีฆ่าได้ฆ่า อย่างไรเสียมันก็ไม่มีจริงอยู่แล้ว ทว่า ฆ่าไปเรื่อยๆซูเย่ก็ตกใจกับบรรพบุรุษโบราณเหล่านี้อีกครั้ง เขาพบว่าบรรพบุรุษในสมัยโบราณเหล่านี้ไม่เพียงใช้วิธีการโจมตีที่หลากหลายแต่ยังใช้ค่ายกลต่างๆทั้งขนาดใหญ่กลางและขนาดเล็กตราบใดที่ซูเย่สามารถคิดได้ก็คือวิธีการทั้งหมดที่ใช้โจมตี ในสถานการณ์เช่นนี้ซูเย่รู้สึกประหลาดใจเป็นพิเศษและใช้พลังจิตเพื่อสังเกตภาพของบรรพบุรุษโบราณก่อนจะบันทึกวิธีการโจมตีและค่ายกลทั้งหมดที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน สำหรับซูเย่บรรพบุรุษโบราณเหล่านี้คือสารานุกรมที่ซูเย่รอที่จะเรียนรู้ไม่ไหวแล้ว ในขณะที่เรียนรู้ก็โจมตีไป ด้วยการสนับสนุนของพลังจิตซูไม่รู้สึกเหนื่อยเลย แค่เรียนรู้ต่อไปฆ่าต่อไปไม่รู้ว่ามันใช้เวลานานเท่าไหร่เมื่อคนสุดท้ายล้มลงอย่างสมบูรณ์ซูเย่ก็หยุดกวาดสายตามองไปที่สนามรบ มันว่างเปล่าไร้ซึ่งผู้ใด เฮือก ซูเย่สูดหายใจเข้าลึกพลางเอ่ยออกมามีของเยอะขนาดนี้เพียงพอที่จะให้ศึกษาไปช่วงหนึ่ง แต่ก่อนที่เขาจะได้หายตกใจทิวทัศน์ตรงหน้าเขาก็เปลี่ยนไปอย่างกระทันหันทุ่งหญ้ากว้างใหญ่พลันอันตรธานหายไป กลายเป็นสถานที่อีกแห่งหนึ่งที่ทำให้ผู้คนจำไม่รู้ลืม สนามรบโบราณ ในความทรงจำของปีศาจความฝันมีสนามรบโบราณอยู่ด้วยงั้นเหรอ ซูเย่รู้สึกงงงวย ปีศาจความฝันน่าจะปรากฏขึ้นหลังจากสนามรบโบราณถูกผนึกแล้วแล้วจะมีความทรงจำของสนามรบโบราณได้อย่างไร หรือว่าปีศาจความฝันนี้ออกมาจากสนามรบโบราณ หลังจากที่สนามรบโบราณถูกผนึกและโลกภายในถูกปิดกั้นมันที่อยู่ในสนามรบโบราณได้รับบาดเจ็บสาหัสจึงเลือกที่จะหนี แต่เนื่องจากอาการบาดเจ็บของมันรุนแรงเกินไปจึงไม่กล้าซ่อนตัวอยู่ในดินแดนภูผามหานที ดังนั้นมันจึงหนีไปบนโลกแล้วถูกจับได้ในที่สุด ระหว่างที่กำลังคิดซูเย่เริ่มสังเกตสถานการณ์ในสนามรบโบราณ มองไปรอบๆแต่ไม่เห็นอะไรเลย สิ่งเดียวที่มองเห็นได้คือความว่างเปล่าสีดำสนิทที่ลอยอยู่บนท้องฟ้าของสนามรบโบราณดูเหมือนหลุมดำที่หมุนช้าๆกลืนกินทุกสิ่งรอบตัว นั่นคืออะไร ซูเย่ขมวดคิ้ว ในสนามรบโบราณทำไมถึงมีอะไรแบบนั้น มันเป็นปีศาจความฝัน ชั่วครู่หนึ่งซูเย่คิดถึงความเป็นไปได้มากมาย แต่หลังจากสัมผัสอย่างระมัดระวังเขาพบว่าพลังจิตของปีศาจความฝันถูกซ่อนอยู่ภายใน หลังจากลังเลเล็กน้อยซูเย่ก็พุ่งตัวขึ้นไปทันที มีเพียงสองวิธีที่จะออกจากพื้นที่แห่งจิตสำนึกนี้วิธีแรกคือการเอาชนะจิตสำนึกของปีศาจความฝันและวิธีที่สองคือการทำลายจิตสำนึกของปีศาจความฝัน มิฉะนั้นจะติดอยู่กับมันตลอดกาล ไม่ว่าหลุมดำนี้จะอันตรายแค่ไหนซูเย่ต้องไป เมื่อเข้าไปในหลุมดำดวงตาของซูเย่มืดลงและเขาก็ตกอยู่ในความเงียบไม่รู้จบ ทุกสิ่งที่มองเห็นและสัมผัสได้ล้วนเป็นสีดำสนิทซูเย่ไม่สามารถแม้แต่จะแยกแยะความแตกต่างระหว่างตะวันออกตะวันตกขึ้นลงซ้ายขวาเขารู้สึกเพียงว่าตนเองกำลังลอยอยู่ในความมืดมิดนี้และอยู่ในสภาวะไร้น้ำหนัก ล่องลอยไปเรื่อยๆทันใดนั้นแสงก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าต่อตาของซูเย่อย่างกระทันหัน นี่คือดาวเคราะห์ซึ่งเป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดใหญ่เกือบสองเท่าของโลกแต่ถูกล้อมรอบด้วยสีดำหนาแน่น ที่นี่คือแดนปีศาจ เสียงหนึ่งปรากฏขึ้นในสมองของซูเย่ แดนปีศาจ ขณะที่เขากำลังจะสังเกตอย่างระมัดระวังจู่ๆซูเย่ก็รู้สึกถึงพลังหยินขนาดใหญ่ที่ดึงดูดเขามาจากท้องฟ้าเหนือดาวเคราะห์สีดำ ความเร็วของมันนั้นเร็วมากและดูเหมือนไร้น้ำหนัก แม้ว่าซูเย่จะมีความแข็งแกร่งอยู่ที่ขั้นสามยอดพกาแต่เขาก็ยังตกใจกับความเร็วของการตกลงมานี้ ไม่รู้ว่าตกลงมานานแค่ไหน ซูเย่กระโจนเข้าไปในกลุ่มเมฆสีดำหนาทึบและดวงตาของเขาก็ตกสู่ความมืดอีกครั้งแต่ในบางครั้งก็มีแสงแวบวาบเล็กน้อย ผ่านเมฆดำหนาทึบ ซูเย่จ้องมองลงไปขนตามร่างกายของเขาลุกชันขึ้นทันที ในเวลาไม่ถึงสิบวินาทีหลังจากทะลวงผ่านเมฆสีดำเขาก็ตกลงสู่พื้นจากความสูงหลายหมื่นเมตรมองดูตัวเองล้มลงในตอนที่รู้สึกว่าเขากำลังจะตกกระแทกพื้นทันใดนั้นซูเย่ก็หยุดลอยตัวอยู่ที่ความสูงประมาณหนึ่งเมตรเหนือพื้นดิน เขาลอยอยู่กลางอากาศที่ความสูงหนึ่งเมตรแบบไม่ขยับจากนั้นไม่นานซูเย่สูดหายใจเข้าลึกพยายามเงยหน้ามองขึ้นไป ซูเย่พบว่ามีเมืองอยู่ข้างหน้าซึ่งเป็นเมืองที่มีลักษณะคล้ายกับสถาปัตยกรรมจีนโบราณและมีสิ่งมีชีวิตคล้ายมนุษย์มากมายในเมือง ยกเว้นแสงสีดำบนร่างกายกับอุปกรณ์ป้องกันคล้ายเหล็กที่ข้อต่อซ้ำยังดูคล้ายกับมนุษย์ที่อยู่บนโลกอย่างมากหรืออาจจะดูดีกว่ามนุษย์บนโลกเสียอีก ที่สำคัญที่สุดทั้งหมดที่เห็นคือผู้หญิง ผู้หญิงเหล่านี้บิดเอวเดินไปที่พระราชวังอันยิ่งใหญ่ ซึ่งเป็นส่วนที่ลึกที่สุดของเมืองด้วยรอยยิ้มทรงเสน่ห์ เท่าที่สายตามองเห็น ซูเย่ล่องหนหายตัวเข้ามาภายในพระราชวัง ฮ่าฮ่า ชายร่างกำยำที่มีเส้นบนศีรษะหัวเราะเสียงดังโอบรอบเอวัสตรีเจ้าของรูปร่างอันงดงามและสวมใส่ทองคำกับเงินทั่วร่าง ปีศาจนอกด่าน ซูเย่ตกตะลึงเขารู้สึกได้ชัดเจนว่าไอที่แผ่ออกมาของชายร่างกำยำนี้เหมือนกับปีศาจนอกด่านทุกประการ แต่ว่าปีศาจนอกด่านมีรูปร่างเหมือนมนุษย์แบบนี้ด้วยงั้นเหรอ มันจะมีรูปร่างเป็นมนุษย์ได้อย่างไร ซูเย่ยังไม่ทันมีเวลาได้คิด ภาพด้านหน้าพลันเปลี่ยนไปแล้วซูเย่ก็มาถึงขุมทรัพย์แห่งหนึ่งที่สว่างเรืองรอง เซียนอมตะ สองพันห้าร้อย ปี บทที่ เก้าร้อยเก้าสิบสอง สังหารปีศาจความฝัน มีทุกสิ่งทุกอย่างในคลังสมบัติแห่งนี้นอกจากทองคำที่สุดลูกหลูกตาแล้วยังมีหินคล้ายเพชรจำนวนมากที่ปล่อยพลังปราณที่แข็งแกร่งออกมารวมถึงอาวุธต่างๆที่เปล่งประกายทรงพลัง ส่วนใหญ่เป็นของชั้นดีที่หาได้ยาก สิ่งของเหล่านี้ล้วนมีไอปราณที่เป็นเอกลักษณ์และรู้สึกได้ว่าสิ่งของเหล่านี้มีความพิเศษเล็กน้อย ที่นี่คือที่ซ่อนของปีศาจนอกด่านงั้นเหรอ ซูเย่รู้สึกงงงวย ถ้าที่แห่งนี้เป็นรังของปีศาจนอกด่านจริงๆแล้วทำไมพวกมันถึงโจมตีโลกในเมื่อพวกมันมีที่อยู่อาศัยที่ดีและทรัพยากรที่ไม่หมดแบบนี้ ระหว่างที่เขาสงสัยปีศาจนอกด่านที่แข็งแรงก็โอบผู้หญิงสองคนเดินไปที่ส่วนท้ายของคลังสมบัติ ของพวกนี้เลือกได้เลย เมื่อมายืนอยู่หน้าประตูหินปีศาจนอกด่านที่แข็งแรงก็ผลักผู้หญิงสองคนออกไปแล้วเปิดประตู ด้านหลังประตูหินเป็นพื้นที่ไม่ใหญ่เกินไป เมื่อมองดูในพื้นที่นั้นปกคลุมไปด้วยไอสีดำมีสัตว์ประหลาดนอนอยู่บนพื้นดูเหมือนกับม้าที่มีปีกสองปีกบนหลังมันฝังหัวไว้ใต้ปีกราวกับผลอยหลับไป เมื่อปีศาจนอกด่านเดินขึ้นไปจู่ๆมันก็เงยหัวหน้าลุกขึ้นเผยให้เห็นร่างใหญ่โปร่งใสของมัน มันคือปีศาจความฝัน เลี้ยงแกมาหลายปีถึงเวลาที่แกต้องไปแล้ว เสียงของปีศาจนอกด่านดังขึ้นทันใดนั้นมันก็กางปีกออกและบินออกไปมันพุ่งออกจากคลังสมบัติขึ้นไปบนท้องฟ้าอย่างรวดเร็วผ่านเมฆสีดำหนาทึบและหายไปในความว่างเปล่าอันไร้ขอบเขตของจักรวาล ภาพเบื้องหน้าหมุนวนอีกครั้ง ปีศาจนอกด่านนั่งอยู่บนบัลลังก์ที่หรูหราอันทำจากทองคำบริสุทธิ์และหยกปราณถือหินสีดำที่ไม่รู้ว่าคืออะไรในมือของมันและหินก็ส่องแสง แกเจอมันแล้วจริงๆสิโลกมนุษย์ ดูเหมือนว่ามีบางอย่างถูกดึงออกมาจากหินใบหน้าของปีศาจนอกด่านเปลี่ยนไปและยิ้มออกมาในทันใด เครื่องตรวจจับ ปีศาจความฝันเป็นเครื่องตรวจจับของปีศาจนอกด่าน เมื่อเห็นฉากนี้ซูเย่เข้าใจความจริงของทุกอย่างนี้ทันที วินาทีต่อมาซูเย่กลับไปที่ดินแดนภูผามหานที เขาเห็นปีศาจความฝันตัวใหญ่ในดินแดนภูผามหานทีกำลังสำรวจแต่ถูกจับได้โดยยอดฝีมือที่มองไม่เห็นใบหน้าชัดเจนและเกือบถูกฆ่าตาย แต่เพราะร่างกายที่พิเศษของมันและพลังจิตอันทรงพลังภายใต้การถูกตามล่ามันรีบเข้าไปในสนามรบโบราณแล้วหลับไป ยอดฝีมือโบราณขุดดินได้สามชื่อ ก็ยังไม่พบตำแหน่งที่แน่นอนของปีศาจความฝันจากนั้นปีศาจนอกด่านจำนวนมากก็ได้มาถึง จากนั้นสงครามแห่งชีวิตและความตายที่กินเวลานานนับพันปีก็เริ่มต้นขึ้น ในขณะที่ชมการต่อสู้ต่อไป จากนั้นซูเย่จึงตระหนักได้ว่าสิ่งที่เขาเห็นอยู่นั้นเป็นความทรงจำของปีศาจความฝันจริงๆเนื่องจากพลังจิตของปีศาจความฝันนั้นทรงพลังเกินไปซูเย่จึงสังเกตสิ่งทั้งหมดจากมุมมองพลังจิตของปีศาจความฝันตั้งแต่แรกเริ่ม กล่าวคือหลุมดำนี้ไม่ใช่ร่างจิตของปีศาจความฝันแต่เป็นพื้นที่จิตสำนึกของปีศาจความฝัน เมื่อเข้าใจสิ่งนี้ซูเย่ก็รู้ทันทีว่าเขาไม่ได้อยู่ในอันตรายใดๆในตอนนี้ ดังนั้นเขาจึงจมดิ่งลงไปกับมันทันทีและเริ่มสังเกตการต่อสู้ที่ดุเดือดระหว่างบรรพบุรุษโบราณกับปีศาจนอกด่านเป็นเวลาหลายพันปีจากมุมมองของปีศาจความฝัน สงครามปะทุขึ้นในดินแดนภูมิผานทีจากทิศหนึ่งไปยังอีกทิศหนึ่งจากซ้ายไปขวาจากท้องฟ้าสู่พื้นดิน หลายพื้นที่ในดินแดนภูผามหานทีในปัจจุบันเคยเป็นเขตสงคราม ที่น่ากลัวและน่าตกใจที่สุดก็คือหุบเหวลึกแยกพื้นที่ระดับสี่และระดับห้าออกจากกันอย่างสิ้นเชิงที่ซึ่งเดิมมีภูเขาเขียวขีและน้ำเขียวมรกตมันถูกโจมตีเป็นที่แรกหลังจากการมาถึงของปีศาจนอกด่าน เมื่อทั้งสองฝ่ายต่อสู้กันอย่างดุเดือดพื้นดินก็ถูกกระแทกเป็นขุมลึกที่มีความกว้างหลายสิบกิโลเมตรและมีความลึกที่มองไม่เห็นด้านล่างในทันที ซูเย่จึงตระหนักว่าเหตุใดเมื่อเขาเห็นรอยแยกอันกว้างใหญ่นี้ในครั้งแรกก็มีความรู้สึกเหมือนถูกดูดกลืน ในที่สุดฉันก็เข้าใจว่าทำไมพลังงานสีดำอันน่าสะพรึงกลัวจึงปะทุขึ้นจากรอยแยกที่เรียกว่าหุบเหวมาร พลังงานเหล่านั้นคือพลังงานที่เหลือจากปีศาจนอกโลกและการดูดกลืนนั้นก็คือการควบคุมผู้คนของปีศาจนอกด่าน ไม่แปลกใจเลยที่ผู้บริหารระดับสูงของจีนจะส่งยอดฝีมือขั้นเก้ามาปกป้องมันไม่น่าแปลกใจเลยที่ก้นของหุบเหวมารจะพัฒนาเป็นเส้นทางแห่งชีวิตและความตายปรากฏว่าทั้งหมดนี้เกิดจากปีศาจนอกด่านและยอดปรมาจารย์สมัยโบราณ ในตอนแรกซูเย่คิดว่ามีการบุกรุกของพลังงานแปลกที่ทำให้สัตว์ประหลาดในเส้นทางแห่งชีวิตและความตายมีขนาดใหญ่เป็นพิเศษ ตอนนี้ทุกอย่างสามารถอธิบายได้แล้ว ด้วยการมีส่วนร่วมอย่างต่อเนื่องของยอดฝีมือในยุคต่างๆของจีนเพื่อป้องกันไม่ให้คนธรรมดาได้รับผลกระทบสนามรบได้เคลื่อนจากเหวลึกของดินแดนภูผามหานที่อย่างต่อเนื่อง ในที่สุดยุคช่วงชุนชิวสนามรบได้ถูกกำหนดให้เป็นในส่วนที่ลึกที่สุดของโลกภายในซึ่งเป็นที่ที่สนามรบโบราณอยู่ในปัจจุบัน ภายใต้การบอกของปีศาจความฝันปีศาจนอกด่านถูกส่งมาอย่างต่อเนื่องแต่ก็ถูกยอดฝีมือสมัยโบราณขัดขวางไว้และได้รับบาดเจ็บสาหัส ช่องทางมิติที่ปีศาจความฝันเปิดออกสู่แดนปีศาจก็ถูกปิดกั้นไปเช่นกัน ทำให้มีปีศาจนอกด่านเพียงหนึ่งแสนตัวที่ยังเหลืออยู่บนโลกเท่านั้น ตลอดขั้นตอนเหล่านี้นอกจากจะต้องตกใจกับผลกระทบของสงครามโบราณและระยะเวลาอันยาวนานของมันแล้วซูเย่ยังได้เห็นที่อยู่ของสิ่งประดิษฐ์โบราณต่างๆบนแผ่นดินจีนและได้จดจำตำแหน่งของมันแต่ละชิ้นไว้อย่างละเอียดถี่ถ้วน สนามรบโบราณถูกปิดกั้นส่วนปีศาจความฝันที่ซ่อนอยู่ใต้พื้นดินก็ได้รับความทุกข์ทรมานนับไม่ถ้วนในช่วงหลายพันปีที่ผ่านมา ในท้ายที่สุดมันหนีออกจากดินแดนภูผามหานทีและด้วยอาการบาดเจ็บสาหัสจึงหลับลึกอยู่ในศูนย์กลางของมหาสมุทรแปซิฟิก หลายทศวรรษต่อมาปีศาจความฝันตื่นขึ้น จากนั้นมันก็รีบไปที่ดินแดนภูผามหานทีพร้อมที่จะดำเนินการภารกิจที่ได้รับจากปีศาจนอกด่านให้เสร็จและสำรวจดินแดนภูผามหานที่ต่อไปแต่ทันทีที่มันเข้ามาก็ถูกนักรบจำนวนมากขวางกั้นจนได้มาต่อสู้กับซูเย่ เมื่อภาพในความทรงจำทั้งหมดมาถึงตอนที่มันต่อสู้กับซูเย่ซูเย่พลันรู้สึกถึงพื้นดินที่สั่นไหวราวกับว่าเขาได้รับแรงเขย่าที่น่ากลัว จากนั้นเมื่อดวงตาพร่ามัวก็ออกมาความทรงจำของปีศาจความฝันกลับสู่สนามรบโบราณในจิตสำนึกของมัน โฮก หลังจากที่ออกมาจากหลุมดำของปีศาจความฝันของทันใดนั้นเสียงคำรามที่สั่นสะเทือนแผ่นดินก็ดังขึ้น ใต้หลุมดำนั้นมันยังเป็นสถานที่ที่ปีศาจความฝันหลับไปในครั้งแรกโดยฉับพลันแผ่นดินพังทลายพื้นดินแตกออกปีศาจความฝันที่ซุกซ่อนอยู่ลึกลงไปในพื้นดิน จู่ๆก็ขึ้นมาจากพื้นดินที่แตกร้าวมันคำรามและอ้าปากกลืนหลุมดำที่ลอยอยู่กลางอากาศเข้าสู่ท้องของมัน ที่แท้ก็ซ่อนอยู่นี่ ซูเยกยิ้ม เขามองหาที่ซ่อนร่างจิตของปีศาจความฝันแต่เขาคิดไม่ถึงว่ามันจะซ่อนอยู่ใต้ดินของสนามรบโบราณและเขาไม่ได้ต้องการคลังความทรงจำด้วยซ้ำเพราะที่นี่คือส่วนลึกที่สุดของจิตสำนึกของมันความทรงจำของมันเกิดขึ้นที่นี่คล้ายกับพระราชวังแห่งความทรงจำในจิตใจของซูเย่ไม่ว่าคุณจะโจมตีพลังจิตของซูเย่อย่างไรพระราชวังแห่งความทรงจำจะยังคงอยู่อย่างไม่สะทกสะท้าน โฮก เสียงคำรามดังสนั่นมาจากฟากฟ้า ปีศาจความฝันโกรธมาก มันก็คาดไม่ถึงว่าจะมีใครบางคนสามารถไปยังส่วนที่ลึกที่สุดของพื้นที่จิตสำนึกของมันเองและอ่านความทรงจำของมันได้ นี่ทำให้มันยากจะยอมรับไม่ว่าใครได้อ่านความทรงจำของมัน มันต้องตายเท่านั้น ตามมาด้วยเสียงคำรามปีศาจนอกด่านจำนวนมากพลันปรากฏขึ้นอย่างรวดเร็วครอบคลุมท้องฟ้าทั้งหมดโจมตีซูเย่อย่างสุดกำลังด้วยเสียงคำรามของปีศาจความฝัน หึ ซูเย่ก้าวไปข้างหน้าพร้อมกับแค่นเสียงหัวเราะ ทันใดนั้นร่างทั้งร่างก็ขยายใหญ่ขึ้นและกลายเป็นมนุษย์ยักษ์ เมื่อฝีเท้าก้าวลงไปชั้นของพลังปราณสีม่วงก็พุ่งออกมาจากใต้ฝ่าเท้าก่อตัวเป็นคลื่นรุนแรงที่พุ่งออกไปทุกทิศทุกทางสังหารปีศาจนอกด่านทั้งหมด เพราะอย่างไรมันก็เป็นแค่ภาพหลอนต่อให้แข็งแกร่งแค่ไหนมันก็เป็นแค่ภาพลวงตาศัตรูที่แท้จริงของซูเย่คือปีศาจความฝัน ด้วยการระเบิดของพลังจิตดาบพลังจิตสีม่วงก็ควบแน่นอยู่ในมือของซูเย่ ชิงมือตวัดกระบี่ออกไป ทันทีที่กระบี่ยาวถูกฟันออกไปมันก็ทำให้เกิดพลังธาตุไฟที่รุนแรงอย่างน่าตกใจสังหารปีศาจนอกด่านทั้งหมดที่ลอมโจมตีเข้ามา หลังจากนั้นซูเย่เหยียดมือซ้ายออกเขาคว้าคอของปีศาจความฝันที่กำลังคำรามอยู่บนท้องฟ้าและตวัดกระบี่ยาวด้วยมือขวาของเขา ฉัวเสียงคมชัด หลังจากทนทุกข์กับพลังจิตของอย่างหนักหลายครั้งปีศาจความฝันที่ไม่มีพลังพอเผชิญหน้ากับซูเย่ได้ถูกฟันด้วยด้วยกระบี่ของซูเย่ เมื่อฟันลงไปโลกทั้งโลกก็เริ่มสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ไม่เพียงร่างของปีศาจความฝันที่สลายหายไปเพราะแม้แต่โลกทั้งใบก็พังทลายลงในตอนนี้ถล่มลงมาเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยปกคลุมทั่วท้องฟ้าและค่อยๆสลายไป ดวงตามืดมนไปชั่วครู่หนึ่งจากนั้นก็สว่างจ้า ซูเย่ประสบความสำเร็จในการหลบหนีจากพื้นที่จิตสำนึกของปีศาจความฝันและกลับสู่โลกภายใน ในเวลาเดียวกัน บึ้มเกิดเสียงระเบิดอย่างแรง ปีศาจความฝันตายแล้ว ศพของมันตกลงมาจากฟากฟ้ากระแทกกับพื้นอย่างแรงทำให้เกิดรูขนาดใหญ่บนพื้นดินทันที ร่างที่เดิมโปร่งใสเหมือนอากาศก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีดำในเวลานี้แล้วก็ค่อยๆสลายตัวเป็นผงที่กระจัดกระจายและหายไปกับสายลม ซูเย่ยืนอยู่ในอากาศไม่ขยับเขยื้อน ทุกคนที่อยู่รอบๆต่างตกตะลึงกับฉากนี้อย่างสุดซึ้ง ปีศาจความฝันถูกซูเย่ฆ่าแล้ว ปีศาจความฝันที่ยอดฝีมือระดับสูงจำนวนมากไม่สามารถต้านทานได้แท้จริงแล้วถูกซูเย่กำจัดเพียงลำพัง ที่สำคัญคือซูเย่เพิ่งทะลวงขั้นได้ไม่นาน ปีศาจความฝันที่แม้แต่ราชันยุทธที่ทะลวงผ่านขั้นสามยอดพกามานานแล้วหรือแม้แต่ผู้นำเผ่าโบราณก็หยุดมันไม่ได้ก็ตายไปแบบนี้ ซูเย่ทำได้อย่างไร พลังจิตของปีศาจความฝันนั้นแข็งแกร่งมากซูเย่จะฆ่ามันได้อย่างไร หรือว่าพลังจิตของซูเย่แข็งแกร่งกว่าปีศาจความฝัน เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ทุกคนรวมถึงผู้นำชนเผ่าก็อดตกใจไม่ได้ นอกจากอาการตกใจทุกคนต่างขยับเข้าใกล้เพื่อถามว่าเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวก่อน ก่อนที่ทุกคนจะพูดขึ้นซูเย่เป็นคนแรกที่พูดจากนั้นภายใต้สายตาที่งุนงงของทุกคนเขาก็หลับตาลงมือขวาของเขาเขียนลงไปบนพื้น ในไม่ช้าแผนที่ของสนามรบโบราณทั้งหมดก็ถูกวาดขึ้น ซูเย่นิ้วชี้ลงไปบนจุดพิกัด สองสาม จุดบนแผนที่อย่างรวดเร็ว สถานที่เหล่านี้เต็มไปด้วยไปด้วยสิ่งประดิษฐ์โบราณที่ตกอยู่ในสงครามโบราณทุกคนรีบหาสิ่งประดิษฐ์เหล่านี้แล้วนำออกไป